ย่างถึกเลย 4,000 เนี่ยหมู 4,000 นี่ย่างถึกเลยเนี่ย
ห้องให้เขาเลยนี่ปลา
ฮะ
ห้องให้
เฮ้ยห้องไห้ก็มีวะ
แค่ส้มพัก
ห้องไห้ก็มี
ได้
เสือร้องไห้ เนื้อสด
สดขาว
มัน
ส้มพักก็มี
อันนี้โมเมนต์อันนั้นบ่เออพ่วง
พัก
พ่วงนม
มันแซ่บแซ่บเด้อ
โอ้ยส่วนน้ำมาแต่มันสูงกินได้กินข้าวสูง
ก็บ่ซื้อกับตามันนำเนาะ
โอ้บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวสวัสดีครับหนุ่มเกษตรจะพาไปดู สวนนะครับ คนไทยในเกาหลีเรานะครับ ซึ่งเขาอยู่เกาหลีก็ค่อนข้างที่จะหลายปีเนาะ แล้วก็รู้วิธีลัดนะครับ รู้วิธีการหาเงินหาทองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงผักนะครับ ในสวนในเฮาส์นะครับ ที่เป็นเฮาส์ของ ชาวเกาหลีเนาะเฮาส์เป็นเฮาส์เกษตร นะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปดูว่ามีผักอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูตามไปชมกัน ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ คงไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนี้ก็คือพี่สาวพาไปเดี๋ยวจะพาไปดูไปชมกันครับผม
น่าดูมากเลยนะ
อ๋อมาถึงแล้วนะครับผม ซึ่ง ระยะเวลาในการเดินทางมานะครับ จาก สวนลุงเกษตรนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณไม่ถึง 5 นาทีนะพี่ฝน ไม่ถึง 5 นาทีนะครับผม ก็ประมาณสัก3 โลได้ไหม ไม่ถึงเนาะไม่ถึงถึงไหม
2 โล
ประมาณ 2 โลนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ ตาม กลางท้องทุ่งนานะครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็ชาวเกาหลีเขากำลังตีดินนะครับทำหน้าดินไว้ ปลูกข้าวนะครับผม ชาวเกาหลีเขาเหมือนบ้านเรานะครับ ดู นี่นะ อ๋อถึงแล้วนะครับผม อ๋ออยู่ไม่ไกล ใกล้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปดูว่านะครับ พี่น้องไทยเรานะครับ เขาปลูกอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง แล้วก็สามารถเอาไปนำขาย นะครับ มีอะไรบ้างเนาะราคาเท่าไหร่เราจะพาไปดูเฮาส์นะครับ ในสวนมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้พี่สาวพามานะครับพี่ฝนนะครับ ไปดูกัน จะพามาดู โอ้สวัสดีครับ ผมสวัสดี กำลังแพ็คผักเลย โอ้สวัสดีครับป๋า
เออสวัสดี
โอ้พามา
เกือบบ่ทันละบ่
มาชมนะครับมาชม
เปล่าคือยัง
พี่น้องนะครับ ผมป๋า
เขาหาโมงมันหาโมงครึ่งเหรอมันจะเปล่า
กำลังแพ็คผักเนาะ เป็นไงครับ ผักกำลังออกดีบ่หรือไง
ออกดีออกดี
เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเกษตรจะพาไปดูเนาะเดี๋ยวให้ป๋าเขาว่างกันนะครับ ว่าเขาปลูกผักอะไรบ้างช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าร้อนนะพี่เพื่อน ซึ่งผักมีหลากหลายชนิดอันนี้ผักอะไรนะเขาเรียก
ตั้งโอตั้งโอ
ตั้งโอ ขึ้นชัยขึ้นชัย
ขึ้นช่าย
อันนี้กำเท่าไหร่
2 กรัม 5
สองกำนี้นะ5,000ที่ไทยไม่ได้เนาะ
2,500
ที่ไทยได้ไหมแบบนี้
มื่อนี้หยุดสิคือบ่มาตั้งแต่โดนๆคือมาย่ำเช้าไปเนี่ย
อ๋อ 2 กำ5,000 วอนนะครับ
เฮ็ดงานหาโมง
ทำไมคือบ่มา
อ๋อ2 กำ5,000 วอน
เอานี่เขาไปมัดใส่ผัก
5,000 วอนเป็นเงินไทยเท่าไหร่น้องแหม่ม
แหกมันแหกมันเลย
เออแหกมันนะ
กำ2 กำ50 บาท
150
150เนาะ อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ
150 บาท ผักตาอัน
ตังโอตังกวางตุ้งนะ
กวางตุ้ง
กวางตุ้งนะครับผม
ใส่ถุงอ่ะ
นี่ก็คือป๋านะป๋าแล้วก็ป้าเขานะครับเจ๊ใหญ่
ไข่ก็คือไข่เสร็จ
ไทยมันต้องยังออกอีกหน่อยนึง
นะครับเขาก็
ไข่หนูยังอยู่อยู่เลย
พูดง่ายๆก็คือ ปลูกลักษณะนี้ก็คือสามารถเลี้ยงเถ้าแก่ได้ด้วยนะครับผมเราอาศัยสถานที่เถ้าแก่อย่างเงี้ยนะ
เออหยุดสิ
นึงเด้อถอยรถออกครับนึงให้ใช้ไข่ได้
จะอ้อมก็มี อันยังนมก็มี
เดี๋ยวจะพามาดู
นมหมูก็มี
โอ้เนื้อสดก็มี
แต่เห็นงานยังจะได้ผักอันเปื้อน
โอ้สดๆมีหมดทุกอย่าง
ไปเฮ็ดน้ำเขา
6,000 เสียไปเห็นน้ำเพิ่น
ไปเฮ็ดงานน้ำเขา
อ๋อเนื้อสดซอยจูเนาะ
เสีย เออ
โอ้ดูครับพี่ๆเพื่อนก็คือ มีทุกอย่างเนาะในรถคันหนึ่งนะครับ นี่โหระพามีบ่โหระพายังเนี่ยไก่ไปกะเพราหรือโหระพา
มีหัวละภาคก็มีกะเพราก็มี
มาแล้วค่ะแต่พ่อ
โหระพาก็มี
ให้สามแพงเงินเนี่ย
บ่แล้วสามแพงมือนี่เลยอีแม่เอ้ยจะซื้อมากก็ยังบ่ได้เลย
อันนี้ กวางตุ้งเนาะ
ใส่แพงดิ
อันนี้รากนมบ่
แห้งแล้ว
ใครแพง
รากนมคืออย่างนี้
นม
โอ้รากนมก็มี
นมก็มี
นี่ก็คือถ้าเราหากินถูกช่องทางในอยู่ในเกาหลีนะครับผม มีแต่จะ รวยนะครับมีแต่รวยทั้งนั้นนะเงินทั้งนั้นนะครับแล้วก็ ทุกอย่างเนาะนะครับราคาดีหมดเลยนะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปดูในสวนว่า ป๋าเขาปลูกอะไรบ้าง นะครับ
มาสามาย่ามสิผู้นึงสิไป
เนี่ย มีแค่มีรถคันนึงแล้วก็รู้จักทำมาหากินรู้จักช่องทางหนึ่งก็โอเคแล้ว มีไข่ก็มีนะครับ
เธอเอาไข่บ่ไข่จะแพง
ไข่ก็มี
อันนั้นจะแผง
ดีกว่าบ้านเราเนาะนะครับ
สามแผง
ทำเงินทำทองที่นี่รู้สึกว่า ได้เงินไวนะครับได้เงินไวน้องแมมแล้วก็ พี่ฝนเรานะครับพามาดู
เอายังว่าพวกเนื้อพวกยัง
เอาใครเลี้ยงเองเรื่องไหนนี่
เลี้ยงเองน้ำ
เลี้ยงเองลูกเลี้ยงเองก็มีซื้อมาได้เติมได้น้อยๆก็มี
ของเขาแผงหนึ่งของไอ้สมแผงหนึ่ง
อ๋อเลี้ยงเองนะครับผมทำแบบ
เอาจักแผง
เศรษฐกิจพอเพียงในเกาหลีใต้เนาะ
อันสอง
นะครับ
อันนี้ของไผ่
แผงสองแผงนี่ของน้องไอ้สม
เนี่ยป๋าเขาทำแบบ
อันนั้นบ่เต็ม
เต็มต้นมีอยู่
แม่ว่าจักแผง
เอามาใส่มันเต็มเลยแผง
ไข่เบอร์นี้ก็เป็นน่าจะเบอร์ทึกนั่นนะครับเบอร์กลาง
เอาอีกจักแผง เพราะว่าไก่ไข่เองมันไม่ได้คัดเพราะว่าเขาขายไปไอ้นี่ไปมันไม่
นะครับ
เอาเป็นบะเนื้อลาบตี
ได้คัดดอกไม่ได้คัดเบอร์
ไข่เลี้ยงเองนะครับ
กินหนึ่งปลาอย่างเดียวมันบ่
เศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยวไปดู ยังก็
ถั่วงามงาม
โอ้ถั่วฝักยาวนะครับ
ตำบักถั่ว
ถั่วฝักยาวมะเขือ โอ้ยสมบูรณ์มากเลย
โอ้ยเนาะ
อดซ่อนดิ
พี่ติ๊กแหม่มเมย์ สี่แผงอ่ะของเราสี่แผง
อันนั้นเท่าแก่บอกพี่ฝน
ของพี่ฝนกี่แผง
แผงหนึ่งกับของส้มไง
อ๋อเอาออกแผงนึงอ่ะ
พี่ฝนอันนั้นเท่าแก่บ่เนี่ย
ถ้าแก
โอ้เท่าแก่เป็นนิสัยดี
ขอแล้วเนี่ยขออนุญาตแล้วทายแต่เรา
คือหนุ่มเกษตรจะบอกเนาะ จะพูดให้ฟังก็คือ ป๋าเขานะครับเป็นคนไทยเนี่ย คือเท่ากับ เช่านะครับในลักษณะที่เช่าหรือทำแล้วก็สามารถเลี้ยง นะครับแบ่งรายได้นะครับแบ่งรายได้ให้กับ ทางเจ้าของ สวนนะครับผมก็คือชาวเกาหลีนะครับเป็นของเนาะเป็นของเป็นเฮาส์นะครับแต่คนไทยเราเป็น เขาเรียกว่า เป็นแรงนะครับเป็นแรงปลูก นะครับปลูกเลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับแต่พวกระบบยา นะครับยาวิตามินหรือพวกปุ๋ยมูลวัวอะไรนะครับชาวเกาหลีเขาก็จะหามาให้นะครับเจ้าของห้องเฮาส์นะครับเขาจัดหามาให้ เนี่ยก็คือในบรรดาพวกสะระแหน่ นะครับ โตมากเลยอันนี้ก็เป็นผักกาดผักอะไร อันนี้อะไรไม่รู้นี่ โอ้ถั่วเขียวถั่วลันเตาใช่ไหมเนี่ย ความยาวของเฮานะครับผมของเฮา ความยาวเนี่ยน่าจะได้นะครับ200 เมตร ความกว้างอยู่ที่6 เมตรนะครับความกว้างนะความสูงอยู่ที่3 เมตร 50หรือ4 เมตร นะครับเนี่ยประมาณนี้ ลักษณะก็จะเป็นการติดสปริงเกอร์นะครับเนี่ยอย่างคล้ายๆสวนลุงเกษตรนะครับมีสปริงเกอร์เวลานั้นก็รดน้ำด้วยสปริงเกอร์เลยนะครับผม เนี่ยก็จะประมาณนี้ ลุงเกษตรก็เพิ่งเคยมาดูนะครับผม ก็จะมีหลายเฮ้าเหมือนกัน มาดูสวนนี้ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นคะน้า โอ้มาดูคะน้า ดูนะครับคะน้าครับ ทั้งหมดเนี่ยไม่รู้ว่าได้เม็ดเงินเท่าไหร่นะครับผมสงสัยได้เงินจำนวนมากนะครับคะน้าสวยๆทั้งนั้นเลย คือลักษณะแบบนี้นะครับเขาไม่มีเครื่องปรับความอุ่นเนาะนะครับการปลูกฤดูหนาวก็ปลูกไม่ได้นะครับผมได้ก็เป็นบางตัวบางชนิดนะครับ มีวิธีทางนะครับมีช่องทางทำมาหากินอย่างเงี้ยก็จะดี เถ้าแก่เขาก็เริ่มที่จะ ปิดนะครับปิดเฮานะครับเพราะว่าช่วงนี้ ก็มี ความเย็นนะครับเย็นอากาศเย็นอยู่นะครับยังไม่ร้อน ยังอากาศหนาวเย็นจะทำให้พวกไม้ใบอ่อนๆผักใบอ่อนๆนะครับเหี่ยวหรือเฉาได้นะครับกระทบนะเขาเรียกว่าโดนกระทบนะ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้ง มีกวางตุ้งนะครับผมอันนี้ก็มีการเด็ดยอดไปบ้างแล้ว การรดน้ำนะครับค่อนข้างที่จะสะดวกสบายก็คือติดสปริงเกอร์นะครับผม ก็คือช่วงนี้จะเข้า ฤดูร้อน นะครับเขาเริ่มที่จะ นำเมล็ดพันธุ์ชนิดต่างๆนะครับ มาปลูก นะครับมาปลูกเลี้ยงเพื่อที่จะไปนี่แหละขึ้นรถนี่แหละ ขึ้นรถไปจำหน่ายโอ้มีหอยด้วย หอยใบใหญ่มาเลย เถ้าแก่เขาเริ่มจะปิดเท้าหนุ่มเกษตรก็ไม่กล้ารบกวนเท่าไหร่เนาะ เนี่ยนี่จะมีรถเครื่องใช้นะครับผม เราปิดเท้าแล้วนะครับ โอเคนะครับหนุ่มเกษตรก็อัปเดตให้ดูเนาะนะครับ ให้ดูสวน ผักนะครับ หลากหลายชนิดนะครับผักสวนครัว นะครับผม ผักสวนครัวชีลาวชีไทยอะไรมีหมดนะครับผม ชะพูชะอม นะครับชะอมก็ ป๋าเขาก็ไปซื้อที่สวนหนุ่มเกษตรนะครับไปซื้อที่สวนหนุ่มเกษตรก็ เอามาแล้วก็มาเพาะนะครับเพาะปลูกเลี้ยงที่นี่เพื่อที่จะทำไว้จำหน่าย นะครับ นี่เห็นไหมครับผักชี สมบูรณ์มากนะครับ ใหญ่เบ้อเลย ใส่ลาบใส่ อะไรคงจะดี จะไปดูอีก สรุปว่าทั้งหมดเนี่ยมีหลายเฮาเหมือนกัน มีประมาณ10เฮาน่าจะได้นะครับ10โรง อันนี้ก็กำลังตีดินนะครับตีดินปลูกใหม่ เนี่ยพวก กะหล่ำหออะไรนะมีหมดทุกอย่างนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นฝักชีลาว หนุ่มเกษตรก็ไม่กล้าเข้าไปเนาะนะครับถ่ายให้ดูแบบ คร่าวๆประมาณนี้ก่อน นะครับผม เนี่ยเขาก็ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมี เลี้ยงไก่ด้วย ต้นหอม คะน้า เนี่ย เลี้ยงไก่ไว้ประมาณนี้นะครับ โอ้มีไก่ประมาณนี้ด้วย ไก่พันไข่เนาะ อ๋อ ทำดีมากนะครับ ไม่รู้ว่าช่วงฤดูหนาวนะครับเขาจะอยู่ได้ ผมว่าน่าจะได้เนาะ คือนะครับหนุ่มเกษตรก็ แนะนำก็คือ ที่พามาดูก็คือ การทำเกษตรนะครับ แบบผสมผสานนะครับ เล็กๆน้อยๆเนี่ย เป็นเงินเป็นทองนะครับ แล้วก็ราคาดีกว่าที่ไทยนะครับ ค่าเงินเขาจะดีกว่าไทยเยอะ นะครับ ผม ไทยเราเนี่ยนะครับ ผักกำหนึ่งก็10 บาท15 บาทนะครับ ที่เกาหลีก็ ราคาถ้า2กำนะครับ ก็หลักร้อยขึ้นไป150 200นะครับ คือการวิธีการหาเงินนะครับ ก็หลากหลายอย่างหลากหลาย รูปแบบเนาะนะครับ ผม ไม่ว่าจะเป็นทำการเกษตรหรือ ทำชนิดอื่นๆนะครับ ก็มีหลากหลาย บรรยากาศดีมากเลย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสวนดอกกุหลาบเดี๋ยวว่างๆหนุ่มเกษตรจะพาไปดูนะครับสวนดอกกุหลาบว่ามีชาวไทยอยู่เหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูเนาะเนี่ยหนุ่มเกษตรมาพามาส่องดูพี่น้องไทยเรานะครับ ผมทำเกษตรในเกาหลีนะครับรวยนะครับร่ำรวย